ผู้ที่ใช้บริการรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต ลิงค์ เป็นประจำน่าจะมั่นใจได้นะครับ เพราะว่าในช่วงของการปิดซ่อมบำรุงใหญ่ ปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า หลายๆคนกังวลว่าอาจจะใช้บริการไม่ค่อยสะดวก แต่ตอนนี้ทางการยืนยันแล้วนะครับว่าสามารถใช้บริการได้รวมไปถึงอาจจะสามารถเชื่อมเส้นทางการเดินทางได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ติดตามจากรายงานโดยคุณขวัญโมชาครับ
พนักงานของบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดเร่งมือซ่อมบำรุงเครื่องจักรของขบวนรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์หลังปิดซ่อมบำรุงใหญ่ทั้งเครื่องยนต์ล้อรางระบบไฟฟ้าและผ้าเบรกเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับการให้บริการ ขบวนรถไฟฟ้าที่ให้บริการของ แอร์พอร์ตลิงค์ ปัจจุบันมีทั้งหมด เก้า ขบวนแบ่งเป็นแบบ Express Line หรือรถด่วน สี่ ขบวนและแบบ City Line อีก ห้า ขบวนซึ่งซ่อมบำรุงในส่วนของ City Line ไปแล้ว สาม ขบวนอีก สอง ขบวนจะแล้วเสร็จในต้นปีหน้า ในระหว่างการซ่อมบำรุงต้องนำขบวนรถแบบ Express Line มาวิ่งทดแทน City Line โดย Express Line จะนำเข้าซ่อมบำรุงในไตรมาสแรกของปีหน้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่าการปิดซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงค์ ครั้งนี้ไม่กระทบต่อการให้บริการ
จากขีดความสามารถของพนักงานของ Airport Link เองเนี่ยสามารถที่จะทำ partial overhaul ได้ แล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย ก็เชื่อว่าจะเดินรถต่อไปได้ครับอย่างไรก็ตามเราก็เตรียมการรองรับไว้กรณีจำเป็นหากมีส่วนที่เป็น body car นั้นชำรุดซึ่งไม่มีผลต่อความปลอดภัยก็จะต้องเข้าซ่อมเช่นกันใช้เวลาไม่มากนักนะครับ ก็ขอให้มั่นใจครับว่าจะเดินรถได้ด้วยความปลอดภัยต่อเนื่อง
นอกจากนี้จะเริ่มดำเนินการกระบวนการ ที โอ อาร์ จัดซื้อจัดจ้างรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงค์ เพิ่มอีก เจ็ด ขบวน วงเงิน สี่พันแปดร้อย ล้านบาท เพื่อให้การบริการไม่ล่าช้า และสามารถเดินหน้าโครงการต่อขยายอีก สอง เส้นทางในอนาคต โดยเส้นทางแรกขยายจากสถานีรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงค์ พญาไทไปยังสนามบินดอนเมือง ระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงินลงทุน สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทอยู่ระหว่างขออนุมัติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หลังผ่านการศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ แล้ว จากจุดนี้ครับคือสถานีรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตเรียวลิงก์ สุวรรณภูมิ เป็นอีกหนึ่งจุดที่กระทรวงคมนาคม เตรียมศึกษาเพื่อขยายเชื่อมต่อไปยังสนามบินอุตภเปา ซึ่งคาดว่าในไตรมาส สาม ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะได้ข้อสรุปของแผนงานทั้งหมดครับ แม้ แอร์พอร์ตลิงก์ จะยังประสบปัญหาด้านการขาดสภาพคล่องแต่แนวโน้มการใช้บริการที่มีทิศทางเป็นบวก มีผู้โดยสารใช้บริการเกินเป้าหมาย สองแสน คนต่อเดือน อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน คนต่อเดือน ทำให้ฝ่ายบริหารเชื่อมั่นว่าระบบขนส่งมวลชนเส้นทางนี้ยังมีอนาคต ขวัญโมชา ข่าว Thairath TV รายงาน